เกมสามก๊กวันนี้มันจะมาไม่ถึงวันนี้ที่คุณอนุทินได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเลย หากเพื่อไทยไม่คิดดึงมหาดไทยมาไว้เสียเองตั้งแต่วันนั้น แล้วถ้า มหาดไทยยังเป็นของภูมิใจไทย อาจารย์ชัยเกษมก็ยังมีภูมิใจไทยที่ร่วมโหวตให้พี่เต้นมองยังไง
ถ้าตั้งประเด็นนี้มันสะท้อนว่าเนื้อในของประเด็นนี้มันมีพลังอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์ กำกับอยู่ คืออย่าลืมนะการปรับครม.เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ของการเมืองในระบบรัฐสภาของรัฐบาลการจะมีพรรคร่วมรัฐบาลใหม่เข้าการจะมีพรรคร่วมรัฐบาลเก่าออกมันไม่ใช่เรื่องวิกฤตร้ายแรงอะไรเลยมันทำกันได้ทั่วไป แต่ทำไมถึงบอกว่า เอาภูมิใจไทยออกแหกโค้งเลยเห็นไหม
อืม
ต้องกลายมาเป็นฝ่ายค้านก็เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องเดียวกันไหมล่ะ พอภูมิใจไทยออกปั๊บ มันก็เกิด ดีลพิเศษ ขึ้นมาโดยพรรคประชาชน ประกาศว่า เอ้าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ตั้งรัฐบาลแล้วก็ยุบสภาภายในเวลาที่กำหนด โดยที่พรรคประชาชนไม่ร่วมรัฐบาล เรื่องนี้ คุณเท้ง หัวหน้าพรรคเนี่ยพูดเมื่อวันที่สองกรกฎาคม ผมได้ยินข่าววันที่สามกรกฎาคมผมโพสต์ข้อความเลยว่าอันนี้แสดงว่าพรรคประชาชนเตรียมโหวตคุณอนุทินเป็นนายกแล้ว ตอนนั้นเนี่ยกองเชียร์ของก๊กสีส้ม ก็ถล่มผมนะครับผมก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่า
ทัวร์มาหาเหรอคะ
ทัวร์มาลง
อืม
แต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ไปโจมตีไม่ได้ว่าร้ายแต่ผมเห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าสัญญาณมันชัดทีนี้ในระหว่างทางเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นอีกมากมายศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ปลดคุณแพทองธาร ลองไปถามในสภาดูสิวันสองวันก่อนวันวินิจฉัยเนี่ย มีสสของบางพรรคการเมือง โทนสีเข้มๆเปิดรับแทงเลยนะครับว่าหลุดแน่ ไปถามดูสิครับว่า คนใกล้ชิดของสสพรรคการเมืองดังกล่าวเนี่ย แทบจะตั้งโต๊ะ ยืนยันว่ายังไงก็หลุด
ไอ้โค้งสุดท้ายตรงเนี้ย
อ่า
แล้วทำไมเราไม่ ใช้ไพ่อาจารย์ชัยเกษมเป็นนายกยุบสภาทันทีแต่ต้นไปเลยไอ้ที่แทงกันจะได้พังพินาศไป
มันไม่ได้สิครับเพราะว่าเหตุการณ์ตอนนั้นกับกัมพูชาเนี่ยมันหึ่มๆกันอยู่ แล้วกัมพูชาเขาเป็นรัฐบาลอำนาจล้น เขาเป็นเจ้าของกองทัพเป็นเจ้าของกองกำลังมี บี เอช คิว อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด
ค่ะ
ประเทศทั้งประเทศอยู่ในมือของพ่อลูกคู่นั้น แต่ของเราเนี่ย รัฐบาลแม้ว่าจะมีอำนาจเต็มอยู่แต่พอไปจับกับกองทัพอ่ะมันจำกัดจำเขี่ยรัฐบาลเลือกตั้งทุกชุดของประเทศไทย มันไม่ได้มีพลังเหนือกว่ากองทัพในแง่ของการปฏิบัติจริงเราก็เห็น ถ้า เกิดกำลังเข้าได้เข้าเข็มรัฐบาลยุบสภานั่นหมายความว่ารัฐบาลแพทองธารจะเป็นสถานะรักษาการการใช้อำนาจบริหารก็จะจำกัดเพราะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเลือกตั้ง แต่งตั้งโยกย้ายบุคลากรก็ต้องขออนุญาตกกตใช้งบประมาณอนุมัติก็ต้องขออนุญาตกกตและสภาพของประเทศก็คือเมื่อมันยุบสภาไปแล้ว ก็ต้องหาเสียง แล้วนับดูเวลานะครับตั้งแต่มีการปล่อยคลิปเสียงโดยทางฝั่งกัมพูชาออกมาเนี่ย ก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภาซึ่งผมเป็นคนหนึ่งผมบอกว่าสถานการณ์นี้ยุบไม่ได้
ค่ะ
ถ้ายุบมันจะเป็นรองเขาใหญ่เขาจะขย่มไม่เลิก อ้าวนับจากวันนั้นจนถึงวันที่ยิงกันคือยี่สิบสี่กรกฎาคม ถ้ายุบสภาตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนะ ยี่สิบสี่กรกฎาคมกำลังหาเสียงกันเลยนะครับที่ยิงกันแล้วแต่คิดดูเลยครับสภาพมันจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม
การที่จะบริหารจัดการสถานการณ์ของรัฐบาลที่ นายกก็ต้องรักษาการไอ้พรรคการเมืองก็ต้องหาเสียงกันอยู่ไอ้พวกโน้นก็ยิงเอายิงเอา ดังนั้นเมื่อสถานการณ์มันเลยมาแล้วเอาการตัดสินใจทางการเมือง ก็ต้องพิจารณาโดยสถานการณ์เป็นตัวกำหนดแต่ว่าพอดีกับศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เสียตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมก็รอคำวินิจฉัยครับ คือจังหวะที่ท่านสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถามใจตัวเองดูเถอะครับใครเป็นนายกก็เข้าสู่กระบวนการศาลแล้วกำลังสู้คดีในศาล แล้วเราก็บอกว่าเราลาออกหนีเสีย
อืม
ไอ้หนีเนี่ย ก็ไม่ได้จบในใจคนอีกนะ
ค่ะ
ว่าออกแล้วตกลงผิดหรือไม่ผิดหรือตกลงศาลว่ายังไง
แสดงว่าแสดงว่าผิดจริงเลยกลัวหรือเปล่าอ่ะก็แล้วแต่ความคิด
ครับ
ก็เลยอยู่จนมาถึงวันตัดสิน
ครับ
แต่ก่อนจะถึงบทนายกครั้งล่าสุดเนี่ย เหตุใดจึงไม่ไม่เปิดไพ่ที่วันสุดท้ายอะที่ออกมาบอกว่าอาจารย์ชัยเกษมเป็นนายกและยุบสภาให้ทันที
ก็เขาเล่นไพ่สำรับนี้กันอยู่เขาเล่นสามข้อเสนอ ว่า ยุบสภาภายในสี่เดือนต้องแก้รัฐธรรมนูญเขาเสนอกันเท่านี้แล้วคุณอนุทินไปหาพรรคสีส้ม ในเย็นวันที่ศาลวินิจฉัยเนี่ยก็พูดกันเท่านี้ แล้วอยู่ๆเราไปบอกว่ายุบทันที เอาถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าไปอย่างนั้นน่ะ ก็อาจจะมีคนต่อว่าอีกคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าตั้งรัฐบาลแล้วมายุบสภาทันทีทั้งๆที่เขาบอกว่าอยู่สี่เดือนเพื่อแก้รัฐธรรมนูญถ้าสีส้มเขาก็บอกว่าเฮ้ยยุบทันทีไม่เอาเพราะเราจะเอาแก้รัฐธรรมนูญดังนั้นจึงตกลงกับสีน้ำเงิน
อืม แต่สีส้มเขาบอกว่าถ้าบอกก่อนเนี่ยก็พิจารณานะ มันถอนสมอไม่ทันนะคะ
ผมพูดเปิดๆนะ
เออเออ
ผมเชื่อว่าเขาตกลงกันจบไปนานแล้ว
อืม
ผมเชื่อว่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีก๊กแดงมาตั้งนานแล้วในสมการนี้
ใช่ครับ ไปดู เทปที่คุณเท้งให้สัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์น่ะผมชี้เป้าให้เอา วันที่สองกรกฎาคมกรรมกรข่าวไปดูเถอะครับท่านฟังเอาเองว่าหมายถึงจะยกมือให้คุณอนุทินแล้วไปอ่าน เพจนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่โพสต์เมื่อสามกรกฎาคมชัดเลย
ค่ะ
ดังนั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มันจบดีลกันไปแล้ว ไอ้ที่เหลือเนี่ยเป็นพิธีกรรม อ่าทีนี้ถามว่าเอ้าเห็นว่าจบดีลกันไปแล้ว
แล้วเสนอทำไม
ก็เพื่อไทยถ้าไม่เสนออะไรก็โดนอีก
อ๋อ
ว่าทำไมคุณไม่พยายามทำไมคุณไม่ไปคุยกับเขา
อ๋อ ค่ะ
อ้าวทำไมคุณนิ่งเฉย
ค่ะ
คุณมีเกมซ่อนเร้น คุณรับลวงพลางไปนู่น เราก็เลยเดินไปเปิดเปิด นะครับและการเสนอยุบสภาทันทีเพราะเราเห็นว่าในทางการเมืองสิ่งที่พรรคประชาชนกำลังตัดสินใจไปดีลกันมานี้ ไม่เป็นคุณกับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยและไม่มีหลักประกันอะไรเลย ว่า จะได้ตามเงื่อนไขและประชาชนคนไทยจะได้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
คือดีลนี้ที่ไปจบกันอ่ะ ผมพบสองเรื่อง
คือ
และยังหาไม่พบหนึ่งเรื่อง
อ่ะเรื่องที่พบแล้วคือ
น้ำเงินได้เต็มเต็ม
อ่ะ
โอ้โหถูกหวยนี่ผมว่าไม่รู้กี่ใบซ้อนกันนะครับ คืออยู่ดีๆพรรคหกสิบเก้าแต้ม ได้เป็นรัฐบาลซะเฉยๆครับ แล้วเป็นรัฐบาลที่มีฝ่ายค้านคอยประคององค์ประชุมให้อีกต่างหากอุ้ยอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้
ค่ะ
แล้วฝ่ายค้านที่ยกมือให้เนี่ยไม่เอาเก้าอี้คณะรัฐมนตรี โควต้าครม.เหลือในมือล้นๆนะ ต่อให้พรรคภูมิใจไทยเลือกตั้งได้ที่หนึ่ง ก็ไม่มีโอกาสมากขนาดนี้ นะครับแล้ว ไอ้ เอ็ม โอ เอ ที่ลงกันไปเนี่ย มันมีเรื่องทางเทคนิค ทำให้ต้องขยายจากสี่เดือนไปเต็มไปหมดนะครับระหว่างทางสี่เดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้ เห็นไหมฮะ
นี่คือสิ่งที่เห็น
ใช่ครับ
อีกเรื่องที่ไม่เห็นคือ
และอีกเรื่องที่เห็นอีก นะนี่คือภูมิใจไทย
ได้เต็มๆ
ได้เต็มๆอีกเรื่องที่เห็นคือคนไทยเสี่ยงเต็มๆสังคมไทยทั้งสังคมเสี่ยงครับ เพราะอย่างที่ผมบอกมันไม่มีหลักประกันอะไรเลยนะ ที่เขาไปตกลงกันเนี่ยคุณคิดว่าลายเซ็นคุณเท้งกับลายเซ็นคุณอนุทินเนี่ย จะค้ำยันประเทศไทยทั้งประเทศว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้ลายเซ็นนี้เหรอ รัฐธรรมนูญเขายังฉีกกันเลยนะครับที่เนี่ย ดังนั้นคนไทยอยู่ในสภาพรับความเสี่ยงครับ แล้วรัฐบาลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ว่า เห็นเขาว่ากันนะผมไม่ได้ว่าเห็นเขาว่ามีสวเป็นของตัวเองรัฐบาลนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่เขาว่ากันอย่างนั้นทีนี้สวนี่มีอำนาจตั้งองค์กรอิสระ
ค่ะ
คุณคิดดูสิว่าดิวเนี้ยมันได้สร้างอำนาจ ที่ฝ่ายบริหาร มีสภาสูง มีองค์กรอิสระ
ค่ะ
ถ้าหากว่ายุบสภาภายในสี่เดือนจริงเนี่ยกว่าจะเลือกตั้งกว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่แถลงนโยบาย เข้าบริหารเนี่ยราวๆเก้าเดือนบวกลบ เก้าเดือนจากนี้ไป องค์กรอิสระไหนอย่าได้หมดวาระอย่าได้เจ็บได้ตายกันเชียว สวตั้งเกลี้ยง คิดดูครับพอถึงตรงนั้นเนี่ยก๊กสีน้ำเงินเนี่ย จากเดินดินด้วยรองเท้าผ้าใบเก่าๆเนี่ยติดปีกบินเลยครับ ด้วยดีลนี้นี่ได้เต็มๆแล้วคนไทยเสี่ยงเพราะว่า
อืม ค่ะ
กลไกตรวจสอบ มันไม่มีครับ ระบบคานอำนาจ
อย่าอย่าเรียกว่าไม่มีดีกว่า เรียกว่าพี่เต้นชอบใช้คำว่าอะไรนะคะ อบอุ่นเหรอคะ
อบอุ่นอบอุ่นมาก
กลไกตรวจสอบจะอบอุ่น
คือคือจะอบอุ่นสำหรับพรรคสีน้ำเงิน
ค่ะ
คดีหัวสวเนี่ยจะอบอุ่นขึ้น คดีเขากระโดงเนี่ยจะอบอุ่นขึ้นแต่คนไทยหนาวเลยนะครับ
อืม
ได้ยินชื่อรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยผมถามว่าใครรู้สึกไม่หนาวมั่ง นี่คือความเสี่ยงที่สังคมไทยเจอ
ที่พูดถึงคือมุมว่าท่านเคยรับราชการเป็นตำรวจอยู่ที่บุรีรัมย์ถูกไหม
ไม่ได้ว่าเรื่องความรู้ความสามารถผมเคารพท่านนะ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เก่งกาจมาจากไหนเพียงแต่ว่าในความคิดความรู้สึกของคนน่ะ ว่าโอ้โหเอาซะบุรีรัมย์บุรีรัมย์ คือเอาซะมาตั้งแต่เป็นผู้กองอ่ะอยู่ตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยแล้วเอามา คุมกระทรวงยุติธรรมซึ่ง ซึ่งมันกำลังมีบทบาทสำคัญในคดีที่ทั้งประเทศกำลังจับตานี่คุณดูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
พัวพัน อืม ค่ะ
ไปสถาปนาอำนาจที่กลไกตรวจสอบก็อ่อนแอระบบถ่วงดุล เซเรรวนทั้งหมด
ค่ะ
นี่คนไทยรับความเสี่ยงนี่สองอย่างที่ผมเห็น
ค่ะ แล้วที่พี่ไม่เห็น
สีส้มได้อะไร เนี่ยผมมองไม่เห็น
อ่ะสีส้มเขาบอก เขาบอกเขาก็รู้ว่าคนก็บอกว่าคุณดิวแลกกับ สี่สิบสี่ สส
ไม่ทราบผมไม่ได้กล่าวหาเขา
อ่ะ อันนี้ อันนี้เขาพูดเอง เขาออกตัวเองเนาะ
ครับ
ซึ่งเขายืนยันว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวพอ สี่สิบสี่ สส เกิดรอดก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่พี่เต้นบอกมองไม่เห็น ก็เขาดิวแลกกันไว้ แต่ถ้าโดน ส้มก็คือโดนต้ม พี่เต้นไม่มีความเห็นในเรื่องนี้
คือผมไม่ไปกล่าวหาเขาแต่ผมหาไม่เจอว่า ว่าเขาได้อะไรคือถ้าจะบอกผมว่า เฮ้ยก็ได้แก้รัฐธรรมนูญไง ก็เพื่อไทยเขาก็ตกลงไง
อืม
ถ้าบอกว่าเพื่อไทยไม่น่าเชื่อ ประธานโทษเถอะครับภูมิใจไทยมันน่าเชื่อ มากกว่าเพื่อไทยขนาดไหน
พอฟังแบบนี้เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการเมืองหลายท่านเนี่ยจะออกมาบอกว่าส้มเนี่ยโดนเขาต้มแล้ว แต่ถ้าฟังจากพี่เต้นไอ้ข้อที่สามเนี่ย หรือส้มเนี่ย ต้มคน
ไม่รู้ล่ะแต่ผมหาไม่เจอ ผมต่อสมการนี้ไม่จบ เพราะผมเห็นว่าน้ำเงินได้เต็มคนไทยเสี่ยงเต็ม แต่ส้มได้อะไรเพราะว่ามีความพยายามอย่างลุกลี้ลุกลนในการจะตั้งรัฐบาลนี้
ค่ะ
คุณสังเกตสิ ตั้งแต่วันที่นายกแพทองธารถูกปลด คุณอนุทินที่แรกเลยนะครับก็คือไปพรรค ประชาชนแล้วคุยกันรอบเดียวนั้นนะ ลงตัวเลยนะครับเรื่องขนาดนี้ คุณคิดดูสิไปนั่งคุยกันในห้องที่พัก ทีเดียวจบ ผมจะตั้งข้อสังเกตได้ไหมว่า ตั้งแต่ตั้งพรรคการเมืองตั้งแต่คุณอนุทินเข้าสู่การเมืองมาเนี่ยนะ ผมว่าคุณอนุทินได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากพรรคประชาชนมากกว่าพรรคภูมิใจไทยอีก
เพราะพรรคประชาชนบอกว่าไม่ได้เลือกมาบริหารประเทศ แต่เลือกแค่มายุบสภา แล้วพอเลือกเพื่อไทยก็จะกลายเป็นว่าเจ็บไม่จำอีก โดนเขาหักอกมาคราวที่แล้วอ่ะเขาก็จะตอบแบบนี้
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงรักหักสวาทครับนี่เรื่องประเทศ คือท่านไปเอา อำนาจทั้งหมดเนี่ย ไปให้ไว้กับพรรคภูมิใจไทยภายใต้สิ่งหลายเรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ย มันใช่เลยครับ แล้วการตัดสินใจแบบนี้มันดีกว่า การที่จะให้คุณชัยเกษมมายุบสภาเลยทันที ตรงไหน
ค่ะ